มีกรณีผู้ป่วยนะฮะเป็นคุณป้าอายุ 68 ปี ป่วยหนักอาการทรุดหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่มาตัดไฟ ญาติก็บอกกับเจ้าหน้าที่ที่มาตัดไฟแล้วบอกว่าเนี่ย ขอร้องว่าอย่าตัดไฟเลยเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งต้องใช้ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าต้องใช้ออกซิเจนแต่ปรากฏเจ้าหน้าที่ที่มาตัดไฟเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอาท์ซอร์สนะฮะ ไม่ฟัง ก็มีการตัดไฟโดยอ้างบอกว่าทำตามหน้าที่ สุดท้ายผู้ป่วยทรุดหนักเสียชีวิตคาเตียง นี่นะ เรื่องราวนี้คุณผู้ชมครับ อยู่ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมฮะ นางสาวนงลักษณ์จันชนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านนาขามอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมพร้อมกับญาติของผู้เสียชีวิตได้ร้องเรียนสื่อสะท้อนปัญหาไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จากกรณีนางเกียนอายุ 68 ปีซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางและเป็นผู้ป่วยติดเตียงป่วยอาการทรุดหนักจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจเครื่องดูดเสมหะและเตียงลมโดยนางเกียนอาศัยอยู่เพียงลำพังสามีเสียชีวิตเมื่อ 10 ปีที่แล้วไม่มีลูกนะฮะ ที่ผ่านมาก็มีน้องสาวกับหลานเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาตอน 9 โมงได้มีพนักงานของบริษัทเอกชนที่รับหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมายกหม้อตัดไฟฟ้าบ้านของนางเกียนก็คือเป็นหม้อมิเตอร์เนี่ยนะ โดยระบุบอกว่าบ้านหลังนี้ค้างจ่ายค่าไฟประมาณ 2 เดือน หลานสาวของผู้ตายก็ได้มีการอ้อนวอน บอกว่าอย่าตัดเลยนะไฟเนี่ยโดยให้เหตุผลบอกว่าเนี่ยเจ้าของบ้านเขาป่วยติดเตียงไม่มีคนดูแลและอาศัยอยู่ตามลำพัง เดิมทีบ้านหลังนี้ไม่เคยจ่ายค่าไฟไม่เคยเสียค่าไฟ เนื่องจากใช้ไฟฟ้าไม่เกินหน่วยตามที่รัฐบาลเขาช่วยเหลือนะฮะ คือ ถ้าไม่เกินจำนวน หน่วยที่รัฐบาลเขาระบุเอาไว้เนี่ยเขาไม่คิดค่าไฟไงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยถึงนะฮะแต่มาช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่านางเกียร์เนี่ยการทรุดหนักเพราะฉะนั้นก็เลยมีการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์และต้องใช้ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง ก็ส่งผลทำให้ค่าไฟที่บ้านหลังนี้เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นและถึงเกณฑ์ว่าจะต้องจ่ายค่าไฟ เมื่อทราบว่ามีบิลค้างชำระรวมกันเนี่ยประมาณ 1,500 บาท ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวไปจ่ายให้นะ เดี๋ยวจะไปจ่ายจะไปเร่งจ่ายให้แต่ว่าขอเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยอย่าตัดไฟนะเพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย แต่พนักงานที่มาตัดไฟเนี่ยไม่ฟังเหตุผลนี้แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยทำตามหน้าที่นะฮะ จากนั้นก็มีการตัดไฟฮะ สุดท้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยมันหยุดทำงาน เครื่องผลิตออกซิเจนไม่ทำงาน ส่งผลทำให้นางเกียนอาการทรุด จังหวะนั้นญาติก็พยายามจะเร่งไปจ่ายค่าไฟจนกระทั่งภายหลังก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาติดตั้งหม้อมิเตอร์คืนหลังจากถูกตัดไฟไปประมาณ1ชั่วโมง แต่สุดท้ายฮะคุณผู้ชมฮะน่าเศร้า ป้าเกียนไม่สามารถหายใจได้เองนะฮะเครื่องผลิตออกซิเจนไม่ทำงาน และส่งผลทำให้ป้าเกียนนั้นเสียชีวิตลง นี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังทาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาขามนะครับคุณนงลักษณ์จันชนะให้สัมภาษณ์
จักมื้อจะมาติดให้
ในความคิดของพี่นะคะอย่างไฟฟ้าเนี่ยเวลาจะมาเนี่ยควรแจ้งเจ้าของเขาก่อนแล้วก็ดูเหตุจำเป็นว่าเอ๊ะเขามีเหตุจำเป็นอะไรทำไมเขาไม่ไปจ่าย
อืม อืมครับ
ค่ะ อย่างเนี่ย ถ้าบ้านหลังเนี้ยค่ะคือแกอยู่คนเดียวญาติจะดูแลแล้วคนดูแลเนี่ยขี่โมไซค์กับโบเป็น
อืม
ค่ะต้องรอคนขับโมไซค์พาไปอย่างเงี้ย
อืมต้องดูว่าเขามีความจำเป็นเนาะ
คน ใช่เขามีความจำเป็นไหมแต่ถ้าเฮาสติสตังดีเนี่ยค่ะเฮาสภาพครอบครัวอะไรพร้อมเนี่ยค่ะเราก็ลืมมีโอกาสลืมได้ใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องตลกของเราที่เข้ามาตัดเราก็คุยกันตลกตลกแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม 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 อืม
มันน่าเศร้านะคะ
มันหมายถึงชีวิตเนาะ
ใช่มันหมายถึงชีวิตเขา
คือในเรื่องของคนป่วยในบางทีเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีมันก็ทำให้เสียชีวิตได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะค่ะซักชั่นก็ดูดไม่ได้
คุณ คุณหมอครับปกตินี่ไม่ใครมาดูแลในเรื่อง
นางสาวนงลักษณ์ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาขามตำบลวังยางได้บอกนะครับบอกว่าเนี่ยคือ พอรู้ว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมายกหม้อมิเตอร์เนี่ยของบ้านป้าเกียนเนี่ยทำให้อาการทรุดและเสียชีวิตนั้นก็รับไม่ได้นะก็อยากจะ ถามหาคุณธรรมของคนที่ทำงานบริการประชาชนทั้งที่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยคนอาจจะตายได้แต่ก็ไม่ฟังนะฮะไม่ฟังเหตุผลที่ญาติได้อ้อนวอนขอความเมตตานะครับนี่นะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่จะบอกว่าทำตามหน้าที่แต่เมื่อรู้ว่าเกิดผลกระทบต่อผู้ป่วยนะก็น่าที่จะเขาเรียกว่าอนุโลมให้ได้นะครับขณะที่พี่สาวของผู้ตายอายุ 73 ปีได้เล่าให้ฟังบอกว่าทั้งที่มีการพูดคุยชี้แจงเหตุผลที่ค้างชำระค่าไฟ แต่เจ้าหน้าที่ที่มาตัดไฟไม่ยอมรับฟังมองข้ามชีวิตคน หากญาติพี่น้องไม่เจอกับตัวเองคงไม่รู้สึกอยากจะเรียกร้องให้การไฟฟ้าภูมิภาคออกมาชี้แจงแสดงความรับผิดชอบนะฮะเพราะเชื่อว่าการตัดไฟคือต้นเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยจะต้องมาเสียชีวิตและฝากการไฟฟ้าเนี่ยทบทวนหามาตรการแก้ไข นี่นะครับ และพิจารณา ตามความเหมาะสมเพราะบางรายก็มีความจำเป็นนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ถามหาเรื่องความรับผิดชอบต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคำชี้แจงออกมาจากทางการไฟฟ้าภูมิภาคแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาตัดไฟเนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อมูลการชี้แจงเรื่องนี้อันนี้เหตุการณ์ที่อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะการไฟฟ้า จะชี้แจงยังไงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของการไฟฟ้าภูมิภาคหรือว่า PEA นะฮะ เขาก็มี มาตรการช่วยเหลือสำหรับกรณีผู้ป่วยที่ต้องมีการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ นะหมายความว่าเนี่ย คือถ้าหากตัดไฟไปแล้วเนี่ยจะ เกิดผลกระทบต่อผู้ป่วยเนี่ยเขามีมาตรการอย่างนี้อยู่ฮะก็คือเนี่ย ทาง PEA บอกว่าไม่ตัดกระแสไฟฟ้าในสถานที่ที่มีผู้ป่วยที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลนะครับแต่การที่ไม่ตัดกระแสไฟฟ้านั้นไม่ใช่ว่าเป็นการยกเว้นค่าไฟฟ้าให้นะ ที่ไม่ตัดไฟเนี่ยไม่ได้หมายว่ายกเว้นค่าไฟให้ก็คือยังต้องจ่ายค่าไฟนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ตัดไฟนะฮะ ทั้งนี้ ไม่ครอบคลุมกรณีไฟดับจากเหตุสุดวิสัยหรือภัยธรรมชาติ ซึ่งอันนี้เข้าใจได้นะกรณีไฟดับจากเหตุสุดวิสัยหรือภัยธรรมชาตินะฮะ ทีนี้มันก็มีรายละเอียดอยู่ว่าการขอใช้สิทธิ์ไม่ตัดกระแสไฟฟ้าในสถานที่ที่มีผู้ป่วยที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อรักษาพยาบาลนั้น จะต้องติดต่อลงทะเบียนที่สำนักงานของ PEA ในพื้นที่ทุกแห่ง พร้อมกับเอกสาร ที่เขาต้องการใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็น
บัตรประชาชนของผู้ใช้ไฟฟ้า บัตรประชาชนของผู้ป่วย ใบรับรองแพทย์อายุไม่เกิน 1 เดือนว่าป่วย แล้วต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในการรักษาทางการแพทย์ หลักฐานสถานที่ใช้ไฟฟ้าพวกใบเสร็จต่างๆ แล้วกรณีมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาทำแทนก็ต้องแสดงหลักฐานของผู้มอบอำนาจ
ครับก็คือต้องไปลงทะเบียนก่อน
ค่ะ
และนะฮะ กรณี ถ้าเกิดว่าค้างชำระค่าไฟรวมกัน3เดือนเขาก็จะยกเลิกสิทธิ์อันนี้นะฮะ
ค่ะ
ยกเลิกสิทธิ์ในการที่ไม่ตัดไฟ ในสถานที่ที่มีผู้ป่วย
ต้องไปแจ้งภายใน วันที่ 31 มกราคมของทุกปีเพื่อใช้สิทธิ์
ครับ
และถ้าเกิดว่าไม่ต้องใช้แล้วต้องไปแจ้งยกเลิกด้วย เราอาจจะยกเลิกอัตโนมัติในกรณีที่มีการตรวจพบว่าไม่ต้องใช้แล้วแต่ไม่ไปแจ้งยกเลิกหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จก็โดนยกเลิกสิทธิ์นี้เช่นเดียวกัน
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีอย่างบ้าน ป้าเกียนเนี่ยตามข้อมูลก็ไม่ทราบว่าได้มีการไปลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะไม่ได้บอกมา
ค่ะ
แต่กรณีถ้าเกิดลงทะเบียนไปแล้วนะฮะ ขอใช้สิทธิ์ไม่ตัดไฟเพราะมีผู้ป่วยใช้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ย เจ้าหน้าที่จะไปตัดไฟไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปตัดไฟไม่ได้นะฮะ หรือต่อให้ไม่ได้ลงทะเบียน เจ้าหน้าที่ที่มาตัดไฟก็น่าจะพิจารณาได้นะ ว่าเนี่ยจริงๆบ้านนี้เขามีปัญหาจริงๆอาจจะพิจารณาได้ว่า
ก็แนะนำให้เขาไปแจ้งลงทะเบียน
แนะนำให้รีบไปจ่ายไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเขายังดื้อแพ่งอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่อีกทีนะ
ค่ะ